ทุกชีวิตที่เกิดขึ้นมา มีจุดสุดท้ายที่เหมือนกัน คือ ล้วนบ่ายหน้าไปสู่ความตาย ความตายนั้นน่ะ ติดตัวเรามาพร้อมๆกับ การลืมตาขึ้นมาดูโลก บัณฑิตนักปราชญ์ผู้มีปัญญา จะมองเห็นว่า ความตายนั้นไม่ใช่เรื่องที่น่ากลัว แต่เป็นเครื่องเตือนสติ ไม่ให้ประมาทมัวเมาในชีวิต จะได้ดำรงตนให้เหมาะสม กับการเกิดมาเป็นมนุษย์ เมื่อทราบว่า ไม่สามารถที่จะพ้นจากพญามัจจุราชไปได้ ก็ตั้งใจสร้างบุญบารมีอย่างเต็มที่ เมื่อถึงเวลาที่จะละจากโลกนี้ไป ก็จากไปอย่างไม่สะทกสะท้าน เพียงแต่ย้ายที่อยู่ที่ทำงานใหม่ ไปสู่ภพภูมิที่เหมาะสม กับบุญบารมีที่ได้ทำเอาไว้ เสวยผลบุญ รอเวลาที่จะมาสร้างบารมี ต่อไปในโลกมนุษย์ สร้างบารมีไปจนกว่า จะสามารถ ขจัดกิเลสอาสวะให้หมดสิ้นไปได้ เมื่อนั้น ก็จะหลุดพ้นจากพญามัจจุราช ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกต่อไป มีวาระแห่งภาษิต ที่ปรากฏอยู่ในอันนะสังสาวกเถราประธานะที่ห้า ความว่า เรามีปิติอย่างยิ่ง เราได้เห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระชวีวัน ดั่งทองคำ พระนามวสิทธัตถะ เสด็จดำเนินอยู่ในระหว่างชุมชน มีพระลักษณะประเสริฐสามสิบสองประการ ดังดวงประทีปส่องโลกให้โชติช่วง หาประมาณมิได้ ไม่มีใครเปรียบ ทรงฝึกพระองค์แล้ว ยังความรุ่งเรืองให้ปรากฏ เราถวายพิวาทพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นิมนต์พระองค์ ผู้เป็นมหามุนี ให้เสวยภัตตาหาร พระมหามุนีผู้ประกอบไปด้วย มหากรุณาในโลก ทรงอนุโมทนาแก่เราในการนั้น เรายังจิตให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้า ผู้ทรงพระมหากรุณาพระองค์นั้น ทำความแช่มชื่นเบิกบานแล้ว ได้บันเทิงอยู่ในสวรรค์ ตลอดหนึ่งกัป ในกัปที่เก้าสิบสี่แต่กัปนี้ เราได้ถวายทานใดในเวลานั้น โดยผลแห่งทานนั้น เราไม่รู้จักทุกขติเลย นี่ก็เป็นผลแห่งการถวายภัตตาหาร นี่ เป็นคำกล่าวของพระเถระรูปหนึ่ง ที่ท่านบรรลุพระอรหันต์แล้ว ก็ได้ระลึกถึง บุพกรรมที่ได้สร้างเอาไว้ในอดีต ท่านประกาศบุพกรรมท่ามกลางมหาชน ทำให้สาธุชนทั้งหลาย ต่างก็เชื่อมั่นในผลแห่งกรรมว่า ผลบุญนี้เนี่ย มีอานิสงส์ไม่มีประมาณ การถวายทานเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง ในชีวิตของทุกๆคน เพราะคนเราเกิดมาในโลกนี้เนี่ย จำเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องอาศัยปัจจัยสี่ในการดำรงชีพ คือ ต้องมีอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัย และยารักษาโรค ในแต่ละภพแต่ละชาติ ที่ทุกๆคนเกิดมา จะมีบุญเก่าคอยหล่อเลี้ยง หากใครก็ตาม ที่ได้สร้างมหาทานบารมีเอาไว้มาก การเกิดขึ้นของปัจจัยสี่ก็สะดวกสบาย เกิดขึ้นอย่างง่ายดาย พระเถระรูปนี้ นับว่าท่านเป็นผู้ที่มีบุญเก่า สั่งสมมาดี เพราะท่านได้มองย้อนไปดูประวัติ ในแต่ละภพแต่ละชาติ ทำให้ทราบว่า ท่านเป็นผู้ที่มีศรัทธาในพระพุทธศาสนา และได้บำเพ็ญบุญไว้ ในพระพุทธเจ้าองค์ก่อนๆอันเป็นอุปนิสัยแห่งพระนิพพาน มาหลายภพหลายชาติ ทำให้บุญที่สั่งสมเอาไว้ ส่งผล ให้เจริญรุ่งเรืองเป็นบุญต่อบุญ สมบัติต่อสมบัติเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม้จะเกิดในยุคใดก็ตาม ท่านก็มีโอกาสสร้างบุญทุกๆครั้ง ตามกำลัง และสภาวะของตนในภพชาตินั้นๆ แม้ในสมัยของพระผู้มีพระภาคเจ้า พระนามวสิทธัตถะ ท่านได้บังเกิดในตระกูลหนึ่ง ตอนนั้น ยังไม่ทราบถึงการเสด็จอุบัติขึ้น ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ใช้ชีวิตเยี่ยงชาวโลกทั่วๆไป โดยไม่ได้สร้างบุญอะไรเป็นพิเศษ แต่อานุภาพแห่งบุญที่ท่านเคยทำต่อเนื่องกันมาหลายชาติ ได้ส่งผลให้ตัวท่าน เป็นผู้มีจิตเมตตา อ่อนโยนกับทุกๆคน ไม่เป็นคนตระหนี่ และไร้น้ำใจแต่อย่างใด วันหนึ่ง เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจาริก ผ่านไปยังเมืองที่กุลบุตรท่านนี้อาศัยอยู่ กุลบุตรผู้ใจบุญ เมื่อเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้งดงาม ด้วยมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการ และมณฑลแห่งพระรัศมีด้านละวา กำลังเสด็จบิณฑบาตอยู่ ก็มีจิตเลื่อมใส คิดในใจทันทีว่า สมณะรูปนี้น่ะ งดงาม น่าเลื่อมใสยิ่งนัก จะรอยพระองค์ต้องเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ทรงคุณอันประเสริฐเป็นแน่แท้ เป็นบุญญาลาภของเราแล้วหนอ ที่จะได้สร้างบุญใหญ่ กับพระพุทธองค์ เมื่อดำริอย่างนี้ ก็ก้มลงกราบพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมกับอาราธนาพระองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ขอพระองค์จงอนุเคราะห์ข้าพระองค์ด้วยเถิด ข้าพระองค์ปรารถนาที่จะได้บุญใหญ่ โอกาสที่พระองค์จะผ่านมาทางนี้น่ะ ไม่ใช่เรื่องที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายเลย ข้าพระองค์อยากจะถวายภัตตาหาร อันควรแก่สมณะบริโภค ขอพระองค์ทรงรับอาราธนาด้วยเถิด พระผู้มีพระภาค ก็ทรงรับด้วยอาการ ดุษฎี กุลบุตรท่านนี้ก็ดีใจมาก เชื้อเชิญพระผู้มีพระภาคเจ้าไปสู่เรือน แล้วก็น้อมถวายภัตตาหาร มีรสเลิศ ยังพระบรมศาสดาให้บริโภค อิ่มหนำสำราญด้วยข้าว และน้ำอันประเสริฐ ตั้งแต่เหตุการณ์วันนั้นผ่านไป การถวายภัตตาหารในครั้งนั้น ได้ประทับอยู่ในใจของกุลบุตรนั้น มาตลอดเวลา ด้วยอานุภาพเป็นการถวายภัตตาหาร ด้วยจิตที่เลื่อมใส อย่างไม่มีประมาณนั้น หลังจากที่จากโลกนี้ไป ก็ทำให้ท่านไปบังเกิดในเทวโลก เสวยทิพยสมบัติอันโอฬารอย่างยาวนาน เวียนวนอยู่ในเทวโลก กับมนุษยโลก หลายภพ หลายชาติทีเดียว จนกระทั่งมาถึงสมัยพุทธกาล ในยุคของเรานี้ ท่านได้บังเกิดในตระกูลหนึ่ง ในยุคนั้น พระสัทธรรมกำลังรุ่งเรือง พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระสาวก ไปประกาศพระศาสนา ยังแว่นแคว้นต่างๆทั่วชมพูทวีป แม้แต่พระองค์เอง ก็เสด็จจาริกไปตามเมืองต่างๆเพื่อประกาศ พระสัทธรรมเช่นกัน มนุษย์และเทวดาทั้งหลายที่มีโอกาสได้ฟังธรรม ก็ได้บรรลุธรรม ตามกำลังบุญของตนเป็นจำนวนมาก กุลบุตรผู้มีบุญนี้เนี่ย ก็มีโอกาสได้ฟังธรรม และเกิดความเลื่อมใสอย่างยิ่ง กอบกับบุญเก่าส่งหนุนนำให้ได้คิดว่าการใช้ชีวิตฆราวาสนั้น เป็นชีวิตที่คับแคบ ไม่เป็นอิสระจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย ตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้ที่มีโอกาสดี ที่ได้เกิดมาพบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรา ไม่ควรที่จะปล่อยโอกาสดีๆให้ผ่านไป ควรที่เรา จะหาโอกาสปฏิบัติธรรมให้เต็มที่ ท่านจึงตัดสินใจออกบวช เรียนกรรมฐานแล้ว ก็ตั้งใจปฏิบัติธรรม บุญในตัวที่ได้สั่งสมมาดี ได้ส่งผล ให้ท่านเป็นผู้ที่ปฏิบัติธรรมได้ อย่างสะดวกสบาย สามารถเจริญวิปัสสนา จนบรรลุเป็นพระอรหันต์ ในเวลาไม่นานเลย ด้วยอานุภาพบุญเก่าที่ได้สร้าง มหาทานบารมีนั้น จึงทำให้ท่านปรากฏนามว่า อันนะสังสาวกเถระ คือผู้สมปรารถนาด้วยอำนาจแห่งบุญ ที่ตนทำไว้ในกาลก่อน ต่อมาภายหลัง ท่านได้ระลึกถึงบุพกรรมของตน ก็ได้เห็นภาพแห่งการสร้างบารมี ที่ผ่านมา จึงเกิดโสมนัส เมื่อจะประกาศบุพจริตาปทาน คือเรื่องราวการสร้างบารมี ที่ตนเองได้สั่งสมไว้ในกาลก่อน จึงเปล่งอุทานว่า เราบรรลุพระอรหันต์ ด้วยอานุภาพแห่งบุญคือ การถวายภัตตาหารในกาลนั้น อานุภาพบุญนี้ยิ่งใหญ่เหลือเกิน ได้ตามส่งผลให้เรา หลายภพหลายชาติ คุณวิเศษเหล่านี้คือ ปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก เราทำให้แจ้งชัดแล้ว คำสอนของพระพุทธเจ้า เราได้ทำเสร็จแล้ว ผู้ใคร่ในบุญทั้งหลาย พึงทำบุญ อย่าได้ประมาทในการสร้างบุญ คือการถวายภัตตาหารเลย นี่ก็คือเรื่องราวการสร้างบารมี ของพระอรหันตเถระ ผู้ทรงคุณวิเศษ ที่ท่านได้ยืนยันในการสร้างบารมีว่า ใครทำบุญไว้ดีแล้ว ผลบุญที่บังเกิดขึ้น จะบันดาลให้สำเร็จสมปรารถนาในชีวิต ได้บรรลุจุดหมายปลายทาง คือมรรคผลนิพพานอย่างแน่นอน และบุญจะคอยค้ำจุนให้เรา ได้พบเจอ แต่สิ่งที่ดีงามตลอดชีวิต ดังนั้น ลูกๆทุกคน ไม่ควรที่จะมองข้ามมหากุศล คือการถวายภัตตาหาร แด่ผู้ประพฤติธรรมนะจ๊ะ ในที่สุดนี้ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ ค้ำจุนพระพุทธศาสนา มีมหาสมบัติจักรพรรดิ สมบัติอัศจรรย์ทันใช้สร้างบารมี ในชาตินี้